แต่วันนี้เราก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ pavadee นั่นเอง สินค้าแบรนด์เกรด high-end เลยนะ ราคานี่เรียกได้ว่า อื้อหือจับต้องได้นะ แต่ว่าสินค้าแบบพรีเมียมแบบนี้นะครับนำเข้ากว่า หก ประเทศทั่วโลกนะ ingredient ของเขานะครับนำเข้าอย่างดีเลย แล้วก็มียอดขายไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านชิ้นเลยทีเดียว อ้าววันนี้นะครับเรามาเจอศิลปินดังด้วยนี่กำลังจะมีผลงานด้วยแนะนำตัวอีกรอบนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ดรกันทิชาฉิมสิริ Missus International สองพันสิบหก
อ่าฮะ
ค่ะ ที่รู้จักกันดีก็คืออัลบั้ม Red Rose สองพันยี่สิบ นะคะ
นี
ซึ่งล่าสุดเพิ่งจัดงานเปิดตัวไปโอ้โห
่ ล่าสุด อ่า
ได้
ที่ อาร์ ซี เอ
โอ้โหการตอบรับดีมาก
มิลเลอร์
คนเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็การจัดคอนเสิร์ตครั้งที่หนึ่งจะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ
ที่ไหนเอ่ย
ที่โชว์ดีซี
โชว์ดีซี
ขอบอกว่าใหญ่กว่าเดิม อลังการกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็ตรีม
ต้องมานะครับ ติดต่อซื้อบัตรได้ที่ไหนตีมยังไง่อ่า
อาติดต่อซื้อบัตรนะคะ สามารถติดต่อซื้อบัตรได้ทาง Facebook นะคะดรยุ้ยแฟนคลับนะคะ
นะคะ
ก็เข้าไปในเพจเลยนะคะ สามารถติดต่อจองบัตรไม่ว่าจะเป็นมีบัตรฟรีแดนได้นั่งหน้าด้วยนะคะ
อ่ามีกิมมิคด้วยมีเล่นๆอ่า
อ่า มีมีจะขึ้นไปแดนด้วยปะล่ะ
ขาแดนเท่านั้นต้องมา ต้องต้องต้องซื้อบัตรนะถ้าใครอยากได้ต้องซื้อบัตรอ่า
เออใช่แล้วก็มีเดินพรมแดงด้วยนะคะ
เดินพรมแดง
ใครอยากนั่งเสนียง เราก็เสนอให้อีกเออถ้าเกิดว่าอันนี้ต้องติดต่อหลังไมค์นะคะ
มีเสน่ห์ให้อีกโอ้โหกิมมิคเยอะมากๆโอเค
<laughs> โอเค
อ่าวันนี้มาร่วมงานเอ่อวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของ
ปาวดี
แบรนด์ pavadee อ่าให้อวยพรนิดนึงครับ
ค่ะโอ้ยก็วันนี้นะคะมาทำบุญขึ้นร่มใหม่ขึ้นขึ้นบ้านใหม่ขอให้บริษัทนะคะเฮงเฮงปังปังยอดขายทะลุเป็นร้อยล้านพันล้านเลยค่ะ
ขึ้นบ้านใหม่นะคะ แล้วได้ข่าวว่าพี่ยุ้ยก็เป็น brand ambassador ของแบรนด์นี้ด้วย
ใช่ค่ะ ขอบอกเลยว่าครีมอันนี้นะคะ เวลาทากลางคืนนะคะ ตื่นเช้ามาหน้านุ่มมาก
เพราะว่า ingredient เขานำเข้ามาจากหกประเทศทั่วโลกสุดยอดจริง
อ่าใช่ ใช่ บางคนเนี่ยเวลาเราออกข้างนอก อาจจะเจอแดดเจอลมทำให้หน้าก้านขึ้นนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็รูขุมขนเนี่ยใหญ่
อืม
ครีมนี้นะคะจะทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเนียนละเอียดมากขึ้น
ใช่เขาบอกว่าตอบโจทย์ทุกมลภาวะเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ หน้ารู้สึกนุ่มขึ้นสวยไหมล่ะคะ
อืมนี่แบบนี้นี่เอง ambassador นี่เขาพูดดีจริงๆนะเดี๋ยวต้องใส่ต่อยอดด้วยโอเควันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆนะครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ก็มีแขกเซเลบริตี้ที่เข้ามาร่วมงานอีกครั้งนะครับก็อยากจะให้อวยพรเกี่ยวกับแบรนด์ pavadee วันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีลูกๆและญาติธรรม ทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ
ครับ
แม่ดรต้นบุญวิสาขาอมตะเศรษฐี ก็ประธานมูลนิธิต้นบุญวิสาขาและหนังสือพิมพ์เดลิ
ครับ
วันนี้แม่ต้นบุญวิสาขาขอแสดงความยินดีกับบริษัท ปาวดี
pavadee อ่าฮะ
ของ มหาราณีแม่เรียกมหาราณีนะคะ
ครับ ครับครับครับ
ก็เจริญรุ่งเรือง
อ่าฮะ
ร่ำรวยทำมา ค้าขึ้นเป็นที่
รู้จักและโด่งดังอ่า
นิยม ของมหาชนทั่วไปนะลูก
ครับ
บุญรักษา
โอเคสองท่านละครับมาร่วมงานกับคุณ
อาลูก
ค่ะ
แม่ด้วยครับ
ค่ะมาร่วมงานกับคุณแม่นะคะ
ครับ
จากเดลิมิลเลอร์นะคะ
ครับ
ก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ pavadee เนี่ยจะต้องเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมนะคะ ของคนที่รักความงามทั่วๆไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เห็นเนี่ยก็
ถือว่ามลภาวะ
ก็ ถือว่ามลภาวะต่างๆเนี่ยจะดีก็ขอให้
และเรียกได้ว่าธีมสีแดงนี่ตอบโจทย์จริงๆด้วย
ตอบโจทย์ผู้หญิงที่ชอบอะไรที่เลิศมากและสีแดงได้เป็นสีที่แบบว่าแรงฤทธิ์มากๆแล้วก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์อันนี้ก็จะนำตลาดต่อไปนะคะ
โอเค
ค่ะ
ท่านละครับ
ค่ะ ค่ะก็ ขอให้ให้ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยแบบรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากๆนะคะและขอให้ขายดีๆเป็นครองใจผู้หญิงสวยทุกคน
อืม
ตลอดไปค่ะ
อ่ะโอเคแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุพิศราแสงทองนะคะ เป็นรองมิสแกรนด์ปทุมธานีประจำปี
อ่า
สองพันยี่สิบ ค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับความงามด้วยแล้วก็เป็น brand ambassador ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
เคยมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ป่ะครับ
เคยค่ะเคยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อ่าฮะยังไงบ้างเอ่ย
ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงซึ่งแน่นอนว่าทำให้เราเนี่ยดูดีทั้งภายนอกและภายในแน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่าวัสดุเขาผลิตมาเนี่ยใช้ ingredient จากหกประเทศทั่วโลกนะ
ใช่
ใช้ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับหน้านุ่ม
หน้านุ่มค่ะ
อืม
ต้องบอกเลยว่ารู้สึกดีแล้วก็ประทับใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็อยากจะบอกต่อค่ะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาใช้มาลองใช้กันดูค่ะ
โอเคอวยพรนิดนึงสำหรับวันขึ้นบ้านใหม่ปีนี้ด้วยวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณแม่ pavadee เนี่ยกับบ้านใหม่แล้วก็บริษัทใหม่นะคะ ขอให้มีแต่ความร่ำรวย แล้วก็ธุรกิจราบรื่นค่ะ
อ่าอีกท่านแล้วนะครับวันนี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันโอเควันนี้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อชยานิชสิทธิพงษ์โสพลค่ะชื่อพี่แอนค่ะ
ครับ อ่าปัจจุบันพี่แอนทำธุรกิจอะไรอยู่เอ่ย
ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ
อ่า
ก็ซื้อมาขายไปค่ะ
อ่าฮะ ติดต่อได้
ติดต่อได้ค่ะ
ติดต่อได้อ่ะวันนี้เรามาพูดถึงว่าวันขึ้นปีใหม่ของแบรนด์
ได้ค่ะ
pavadee นิดนึง
ค่ะ ก็รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะมาระยะเวลาประมาณหนึ่งนะคะ
อ่าฮะ
ก็ตอนนี้ก็ทำกิจการครีม ก็ขอให้ครีมเนี่ยขายดิบขายดีนะคะ
อ่า
เป็นแบบสิบล้านร้อยล้านวิวนะ
ค่ะเชอรี่ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าพี่เชอรี่ครับอ่า
พี่ก้อยค่ะ
พี่ก้อยวันนี้มาถึงวันที่ขึ้นบ้านใหม่ของแบรนด์ pavadee ก็เรียกได้ว่าธุรกิจประสบความสำเร็จมากๆอวยพรนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะขอให้แบบว่าคุณแม่นะคะประสบความสำเร็จมากๆคีปังๆเลยนะคะทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะค่ะ
โอเคแล้ววันนี้เนื่องในวันขึ้นบ้านใหม่ครับยังไงครับ
ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขนะคะ และก็เฮงเฮงปังปังๆนะคะ บริษัทปังปังเลยค่ะ